วันนี้จะพาแนะนำสถานที่ตกปลา ที่อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นกระเตงตกปลากลางทะเลแบบนี้นะ ถึงเวลาปุ๊บไต่ก็จะมารับเราไปลงกระเตงที่กลางทะเล ก็เราก็จะตัดเตรียมน้ำเครื่องดื่มอะไรขึ้นไปเพื่อไว้กินบนกระเตงไต่เขาก็จะทำกับข้าวให้เราด้วยนะ มีแกงส้มมีหอยตัวอ้วนๆนะ เนี่ยก็จะมีฝูงปลาสีขดมาขึ้นอยู่หน้ากระเตงเราอยู่ตลอด มีลูกปลามากมายพอมันมีลูกปลาปุ๊บมันก็จะมีปลาใหญ่เข้ามาหากิน เราสามารถตกปลาหน้ากระเตงได้เลย นะแบบนี้ มีปลาทุกพอเย็นปุ๊บมันก็จะมีไฟที่ไต่เขามีแบตไว้ให้เรา มีไฟส่องไปในน้ำส่องอยู่บริเวณกระเตงเนี่ยมีลูกปลาขึ้นเลยปลาที่นี่ก็จะมีปลาชูโล่งนะปลาวัวแรด ปลาขี้ตังนี่นะแบบนี้ แล้วก็มีปูให้เราด้วยนะบางทีช้อนหมึกได้ด้วยนะหมึกจะลอยตอนกลางคืน มีปลากุเลานะกุเลาเนี่ยมีทั้งเล็กกุเลาใหญ่ก็มีนี่ แบบนี้ นะ เห็นไหม แล้วก็จะมีปลาอีคุดที่นี่จะมีปลาอีคุดเยอะมากเพราะข้างหลังจะเป็นวังหอย แล้วก็จะมีอ่างเกย แล้วก็มีกระพงขาวนะ แบบนี้ อ่า กระพงขาวเข้ามากิน แล้วก็มีกระเบนด้วยนะ กระเบนที่นี่ไซส์ใหญ่มาก แล้วก็มีปลาสร้อยนกเขามากินเหยื่อเราเหมือนกัน นะสร้อยนกเขา แล้วก็จะมีปลาจวดคอม้าก็คือนี่ตกเพลินๆเลยได้เป็นร้อยตัวเลยนะ ส่วนคอม้าเนี่ยมีปลาเห็ดโคนนะปลาเห็ดโคนก็กินทั้งวันกลางคืนเลย นะแล้วก็มีปลาอุกแอบมาขโมยเหยื่อเราเหมือนกัน นะแล้วมีปลาอื่นอีกนะ มีปลาเก๋าลูกปลาอินทรีเนี่ยปลาจวดคอม้าตัวช่วงนี้ใสสวยมากเลยเราตกได้เป็นถังสีโดยตอนคืนเนี่ย นะแล้วก็มีกระเบนแอบมากินเราตอนก่อนจะกลับขาซะก่อนเพราะว่าสายหมดเลยPE8แล้วเนี่ย นะถึงเวลากลับกันแล้วมาลองเที่ยวดูได้นะ